ลูกค้ามารับผลไม้10บลิตรจ่ะ I <laughs> on va le faire avec le collectif de la ville et คุณวินฮออาดแอนเช็กรกงคุณวินฮออาดสวาม you okay. Yes, mm -hmm. ขายเกลียงเลยจ้ะเห็ดแล้วก็บูเบอร์รี่ที่อยู่บนโต๊ะนะคะได้หนึ่งพันสี่รอยสิบคนนะคะก็ทั้งแกกทั้งแถมแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดของคุณอิงริดด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดของชั้นจะ้ะคุณเลโบทำอาหารเช้าให้ทานจ้ะแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกบูเบอร์รี่ที่เหลือต่อนะคะแอนเซกริงอันสลูธพบูเดอือไม่เก เอ็ดออืมอ่าคุณลัมโบบอกว่าเอทิอซันฟีระหุ้นราที่อยู่ก็คือหน,นึ่งพันสี่รอยสิบโคนจ้ะเกียงขาเหลือแต่ลิงงอนนะคะก่อนจะเลือกก็มาเติมพลังเอาเหมือนเดิมค่ะคุณลัมโบเขาจะทำแบบนี้ทุกทุกวันนะคะเป็นอาหารเช้าค่ะเขาเรียกว่าปรูกกดเป็นอาหารเช้าจ้ะ นี่เขาก็มีลิงกอนมีเบอร์รี่ทุกอย่างใส่ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะเรนเบรอร์อารูเนียอเอ่อคือแลนด์รัดเบอร์รี่อะไรได้หมดเลยจ้ะมาเติมพลังกันก่อนนะคะ <c oughs> แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ชมคะ่ะว่าเราเลือกทั้งหมดแล้วได้กี่ลิตรนะคะคลิปนี้จะ้ะทักซือฟูกอดแอนสกริง บอกว่าขอบคุณมากค่ะที่รักอาหารเช้าก็บอกไม่เป็นไรไ<ม>ครับ<ม>ที่รก<ม>ักของผมตอนนี้อิ่มไหมยะเย,ะยะตเม็ดอิ่มแล้วค่ะโอเคแกจะเปิดเพลงแล้วค่ะตอนนี้ฝนตกแกพี่น้องบรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้ก็เริ่มเลือกได้หนึ่งหนึ่งกล่องแล้วนะคะเอซีบางท่านบอกว่าให้เขาเปิดเลยเอซีก็ชอบฟังคุณลัมเบอร์เปิดเพลงฝรั่งติดลิขสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวไม่มี รายได้เข้า YouTube นะคะบูเบอร r y ี่ของเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจาในบรรยากาศฝนตกพรำพรมโรแมนติกมากๆเลยค่ะคลิปการเก็บบูเบอร r y ี่คลิปล่าสุดนี้เราได้ทั้งหมด33ลิตรนะคะขายให้คุณครูไปสิบหกลิตร ก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็ที่เหลือน,นี่ก็คือ17ลิตรนะคะ5กล่องกล่องละ3ลิตรเป็น15ลิตรที่เศษนั้นก็คือ2ลิตรนะคะลิงออนไม่เกี่ยวจะทั้งหมด33ลิตรเป็นเงิน เป็นเงิน1650โคนนะคะก็คิดเป็นเงินบาทก็คือ5,610บาทจ้าในส่วนที่เหลือนี่ก็คือคุณครูของซามิจะมารับพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราไม่มานับเพราะว่าตรงนี้เรานับไปแล้วว่าเออเราได้5,610บาทขายเห็ดไปอีก610โคนนะคะเท่ากับ 2,074บาทแล้วก็มาบวกกับบูเบอรี่คลิปนี้เราสร้างรายได้จากต่า7,684บาทจ้าไม่ต้องอลงทุนค่ะลงแรงอย่างเดียวนะคะสู้ไหวค่ะกำลังใจมีเยอะนะคะขอบพระคุณทุกๆท,ท่านทุกๆก,กกำลังใจที่มอบให้ส่งพลังบวกมาถึงเราทั้งสองนะคะจะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้ม ปื้มใจไปพร้อมๆกันนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า